สวัสดีครับผม เอฟซีรถไถฟอร์ดครับ มา เดี๋ยวคลิปนี้เฮากลับมาเบิ่งรถไถฟอร์ดครับผม ไถนา มื้อนี้ก็มีมาคุณพ่อเพิ่นมีแต่กกไม้ครับผม ไถนาก็มีแต่กกไม้ แต่ว่าก็เลยสั่งอาจารย์ไว้บอกว่า ให้ใจเย็นๆ เด้อ กกไม้มันหลายครับผม เฮาต้องคิดใจเขาไปใส่ใจเรานำ เพราะว่ากกไม้มันหลายครับ ทั้งไม้แน่ ทั้งโพน ทั้งหยังนำแน่ ก็เลยบอกให้เพิ่นผู้ใบ้ให้ใจเย็นๆ ครับผม คอยไถให้คุณพ่อให้ใจเย็นๆ เฮาเฮ็ดเอาคุณภาพครับผมมื้อนี้ เฮาบ่ต้องรีบเร่ง เฮาบ่ต้องฟ้าว เพราะว่า คือจั่งซี้ คือกกไม้มันหลายเนาะครับเนาะ เฮาก็ต้องพยายามคอยเขียนคอยนี่เข้าไปเรื่อยๆ เพราะว่ากกไม้มันหลาย ถ้าเฮ็ดห้ามไถห้ามไถหยังไว้จั่งซี้ มันก็บ่มีคุณภาพครับผม เดี๋ยวอีพ่อเฮาก็สิเว้าให้เฮาได้ เดี๋ยวหาว่าทีมงานรถไถฟอร์ดเฮาไถบ่งาม ก็เลยบอกเพิ่นผู้ใบ้ว่า เออ เฮาใจเย็นๆ มื้อนี้ ไถให้คุณพ่อเฮางามๆ จั่งใดก็แล้วอยู่แล้วล่ะ เฮาเฮ็ดเอาคุณภาพไปก่อนครับผม เฮาบ่ต้องฟ้าว ถึงที่บ่แล้วก็ซ่าง มื้อหลังมาไถคือเก่า เพราะว่ามันก็เป็นหน้าที่ของเฮาอยู่แล้ว เฮาบ่ต้องฟ้าว ใจเย็นๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับผม คิดใจเขามาใส่ใจเฮานี่ล่ะ คุณพ่อเพิ่นเป็นคนจ้าง เพิ่นก็ต้องการแบบว่าให้มันไถดีๆ งามๆ ครับผม บ่แม่นว่าไถแบบห้ามๆ เหิมๆ ไว้สิบ่เอาครับผม ไถงามๆ ไว้ให้คุณพ่อ เดี๋ยวปีหน้าก็สิได้ใช้บริการทีมงานรถไถฟอร์ดใหม่ครับผม ก็เลยสั่งเพิ่นผู้ใบ้ว่าบ่ต้องฟ้าว บ่ต้องฟ้าว เฮาเฮ็ดใจเย็นๆ ครับผม ไถไปเรื่อยๆ นี่แหละเพิ่นว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง เฮาคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับผม คือจั่งต้นไม้ คือจั่งซี้ มันมีไม้มีหยังซี้เนาะครับเนาะ เฮาก็ค่อยๆ ถอยวางหาง คอยลากออกไปเรื่อยๆ ครับผม เฮาบ่ต้องฟ้าว เพราะว่าถ้าเฮ็ดบ่นี่มันก็บ่งามเด้ครับ เลาะๆ ต้นไม้จั่งซี้ มันก็บ่งาม คือจั่งซี้ โพนจั่งซี้ มันก็ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดบ่ดีมันก็บ่งามเด้ เวลาเฮาไถเฮาหยังออกมาแล้ว มันก็บ่มีคุณภาพ มันก็ ห่วย เพิ่นก็เอาเงินจ้างเนาะครับเนาะ ต้องเข้าใจกันเด้ครับตัวนี้ ต้องเข้าใจกัน ต้องแบบนี้ครับผมนี่ โอ้ย มันต้องแบบนี้เลยครับนี่ ก้อนขี้ไถฟงจากๆ เลยครับ นี่ มันต้องแบบนี้ครับผม เป็นจั่งใด ผลงานเฮามื้อนี้ ผลงานของรถไถฟอร์ดเป็นจั่งใดครับผม พอจ้างบ่ คิดว่าบ่น่าสิผิดหวังนะ ผมว่า เพราะว่าได้กำกับเพิ่นผู้ใบ้ไว้แล้วครับผม บ่ต้องฟ้าว เฮ็ดไปเรื่อยๆ งานนี่คือว่าเฮาต้องเน้นไว้ก่อนล่ะครับผม โอ้ย ถ้าเฮาเฮ็ดดี ปีหน้าเพิ่นก็จ้างเลยครับผม จ้างไปเรื่อยๆ โอ้ เป็นไงครับพี่น้อง โอ้ย นี่ล่ะ ทุ่งนามีกกไม้หลายครับผม เฮาต้องเฮ็ดแบบนี้ ต้องไถดีๆ งามๆ ครับผม ค่อยๆ ไปเรื่อยๆ เฮาไปเรื่อยๆ นั่นละ หม่องใดมันฮอยรถเกี่ยว เฮากะอย่าไปแฮงติล่ะ เพราะว่ามันเป็นคลื่นครับผม เป็นคลื่น เฮาก็ต้องเบาๆ ครับพี่น้อง เป็นไงครับ อู้ เป็นไงครับพี่น้อง อู้ เบิ่งติล่ะ ระบบการตั้งหางของเพิ่นผู้ใบ้ก็แน่นอนอีหลีว่ะ เอ้ย เบาๆ เบาๆ มันมีแต่ฮอยรถเกี่ยว โอเคเลย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอยู่นำมุม หรือว่าอยู่นำแจคันไฮ่นานะครับ มันสิเป็นฮอยรถเกี่ยว เพราะว่าฮอย เวลาเพิ่นเลี้ยวไงครับ เวลาเพิ่นเลี้ยวเพิ่นหยังมันก็สิเป็นฮอย ฮอยก็เป็นฮอยเล็กฮอยใหญ่ เป็นหลุมก็มีครับ เอ้ย โอ้ แน่นอนแฮงครับมื้อนี้ คุณภาพของรถไถฟอร์ดเฮามื้อนี้ แจ๋วครับผม ผ่านเลย นี่ล่ะ ไถนามีกกไม้หลายก็บ่ย้านครับ มีโพนมีตอมีหยังก็บ่ได้ย้านครับผม บ่ยอมแพ้ครับเพิ่นผู้ใบนี่ เดี๋ยวเสร็จล็อกนี่ก็สิพาเพิ่นผู้ใบกินข้าวกันเด้อครับเด้อบัดนี้ เพราะว่ามันได้เวลาเที่ยงละ ย้านเพิ่นผู้ใบหิวข้าว ยังอีกบ่กี่คองหรอกครับผมนี่ อีกประมาณสี่ห้าคอง เดี๋ยวก็สิให้เพิ่นผู้ใบเพิ่นกินข้าวกินน้ำครับผม พักผ่อนเพิ่น ไปเลย เครื่องหนาๆ สิครับ โอ้ สบายมากครับผม โอ้ สุดยอดของลาวอีหลีว่ะ ฝากถึง FC ทั่วประเทศนะครับเด้อ ท่านใดสนใจรถไถฟอร์ดครับผม บ่ว่าสิเป็นงานซ่อม หรือว่าสิเป็นการซื้อขายกันจั่งซี้ก็มาเลยครับผม อู่อาจารย์สุรศาสตร์ครับผม บ้านขี้เหล็ก ตำบลห้วยหินลาด อำเภอสุวรรณภูมิครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ติดต่อได้ครับผม ติดต่อได้ การซื้อขายรถไถฟอร์ดครับผม เริ่มโลดครับผม ฮึบ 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 จวดจาดฟาดยาวไปเลยว่ะมื้อนี้ โอ้ย อลังการงานสร้างครับผม เป็นไงพี่น้อง เอ้ย ไถมื้อนี้ก็คันได้ 20 ไร่ก็ ว้าย สุดยอดแล้วครับผม โค้งจากๆ มา เรียบร้อยครับผม อุ้ย หูหลายครับ หูหลาย ใบรถไถฟอร์ดเฮา เสียงเครื่องกะนิ่มครับผม มื้อนี้เดินเรียบครับ เพราะว่าได้เปลี่ยนของเหลวไปเลย เอ้ย อ่ะ อีกคลองหนึ่งครับผม เดี๋ยวก็ได้เก็บคลองกลางแล้ว โอ้ แน่นอนเลย เรียบร้อยครับผม จ้าด พี่น้องเอ้ย เก็บมุมให้คุณพ่อดีๆ เด้อ อาจารย์ใบเด้อ ทั้งมุมทั้งโพนครับผม ต้นหมอกต้นไม้ต้องเก็บดีๆ เพราะว่าอย่าให้เสียยี่ห้อ เดี๋ยวสั่งผู้ใบกัน ให้เราเก็บดีๆ ครับผม เอา ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม เอา เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม